สวัสดีค่ะ ไหมกัตติยา channel นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีวันหยุดค่ะ สวัสดีวันหยุดวันจักรีนะคะ วันนี้คือฝนตกดีมากนะคะ เพื่อนๆ อากาศดีมากเลย ฝนตกแบบนี้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ นี่เลยงานของเราก็คือวันนี้เราจะมาตัดกระดาษนะคะ โดยการจะตัดกระดาษเพื่อทำดอกหน้าวัว ดอกไม้กระดาษสาของเรานะคะ เอฟ ซี ดอกไม้กระดาษสาทุกท่านต้องไม่พลาดนะคะ วิธีตัดกระดาษเพื่อที่จะได้มาตรฐานค่ะ ได้แบบขนาดเท่ากันเราทำแบบไหนนะคะ เราก็จะใช้นี่เลยค่ะ เครื่องมือของเราก็คือเครื่องตัดกระดาษแบบกระแทกนะคะ เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันมากนะคะเพื่อนๆเราก็เอาบรรยากาศฝนตกมาฝากกันนี่เลย ด้านหลังนี่ฝนกำลังตกเลย โปรยปลายเลยเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ไหนฝนตกบ้างคะชุ่มฉ่ำกันเลยนะคะ ต้นไม้ก็เนี่ยสวยงามกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำงานก็มาสัมผัสน้ำฝนเย็นๆกันก่อนนะคะเพื่อนๆเย็นมากเย็นมากเนี่ยไหลเลยโหผ่อนคลายได้ดีจริงๆเลยนะคะอ่ะหยุดละเยอะไปไปทำงานดีกว่าเนาะก็จะรกหน่อยนะคะเพื่อนๆมีทั้งเครื่องตัดหญ้ามีทั้งอันนี้ก็เป็นเครื่องปั๊มดอกไม้นะมีสองเครื่องด้วยกัน แล้วก็เครื่องตัดตอนนี้ก็มีหนึ่งเครื่อง เพราะว่าเราแบ่งให้เพื่อนให้พี่ที่เขามาเรียนด้วยไปดูแลหนึ่งเครื่องแล้วตอนแรกมีสองเนาะก็หนึ่งก็น่าจะเพียงพอแบ่งกันดูแลค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ก็จะเป็นเครื่องตัดกระดาษของเรานะคะ ก็จะใช้หมุนแบบนี้นะ พอหมุนหมุนอันนี้มันก็จะขึ้นตัดแบบกระแทก เวลาเรากระแทกก็กระแทกลงไปแบบนี้ ก็กระดาษก็เนี่ยค่ะ สามารถตัดทีเดียวหนึ่งห้าสิบแผ่นก็ได้นะคะ แต่ว่าแรงผู้หญิงเนี่ยยี่สิบห้าก็น่าจะพอค่ะ ปกติแล้วก็คุณสามีเป็นคนตัดให้ แต่วันนี้เราก็จะเอาให้ดูว่าผู้หญิงก็ตัดได้นะคะ ตัดเองได้ ก็จะมีอุปกรณ์นี้ก็คืออะไรนะกรรไกรนะคะ เพื่อจะตัดกระดาษที่แบบมันเป็นเศษแหว่งพวกนี้ค่ะ ตัดออกมันจะได้ไม่แบบรบกวนการทำงานของเรา แล้วก็ไม้เรามาทำอะไรนะคะ แล้วก็มีอ่าแบบพิมพ์ที่เราจะตัดนะคะเนี่ยก็พิมพ์คมมากนะคะ เพื่อนต้องคว่ำไว้นะคะ แล้วก็มีลูกมีอะไรต้องไว้ไกลๆเลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะเขียงนะคะ เขียงแบบนี้หนาๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ซื้อจากโลตัสนี่แหละเนาะเขียงเพราะว่ามันกระแทกกระแทกลงไปมันก็จะตัดตัดลงไป ถ้าเรากระแทกแรงมากมันก็จะสับเขียงเราแบบ ลึกเข้าไปมากแล้วก็เราก็จะดึงออกยากนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะตัด ได้ยังไงนะคะตัดง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้แรงเยอะไหมนะคะเพราะว่าอย่างเราเอ่ออะไรนะ นับยี่สิบห้าก็จะง่ายเพราะว่าสองกองก็จะเป็นห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สี่กองก็จะเป็นหนึ่งร้อยเพราะว่าหนึ่งถุงเราก็จะทำอ่าหนึ่งร้อยใบใช่ไหมคะหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยดอกก็จะง่ายในการใช้งานค่ะตอนนี้เราก็จะมาเริ่มตัดกระดาษกันเลยนะคะก็อ่ามาดูกันเลยอันนี้ก็คือตัดเศษมันออกก่อนนะคะจากอันเดิมที่เราแบบเออทำแล้วก็ ค้างไว้ เนี่ยแหละทำไมต้องมีกรรไกรค่ะแล้วก็นี่เลยขยับเขียงเข้ามานะคะให้อยู่ชิดตรงนี้เลยแล้วก็เอากระดาษใส่ตรงนี้เข้าไป ตรงที่เราจะตัดก็พยายามแบบตัดให้มัน ประหยัดกระดาษที่สุดนะคะเพื่อนๆตรงไหนที่มันจะคุ้มค่าที่สุดอ่ะเอานี้ออกก่อน แล้วก็ลากกระดาษเข้าไป ให้อยู่ใต้ตรงนี้เพื่อที่จะกระแทกอ่ะตอนนี้นะคะตอนนี้เราหมุนขึ้นใช่ไหมแล้วก็สามารถหมุนลงกระแทกอย่างนี้นะคะเนี่ยกระแทกลงไปอย่างเงี้ย ถ้าข้างเดียว <laughs> อ่ะถ่ายแม่ดิถ้าแบบข้างเดียวอันนี้ก็เอาสองข้างก็ได้ ดูการใช้แรง เอ้าตอนนี้ปึ๊กเลยอุ้ยคืนยากแล้วเนี่ย ได้แล้วเราก็หมุนขึ้นแล้วก็ลากกระดาษที่เรานี้ออกมา อ่าลากกระดาษออกมา แล้วก็ เออดึง ก็ใช้ไม้ นี้นะคะ ตุ๊บๆกดกดลงไป เออกดลงไปแบบนี้นี่ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะแล้วก็ดันกระดาษออก นี่เลย ก็จะได้กระดาษแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็จะ ติดข้างล่างอ่ะถ่ายตรงนี้ด้วย ส่วนหนึ่งติดข้างล่างก็เอามือดันขึ้นมา ค่ะก็จะได้ทุกอันที่เท่ากันแบบนี้หนึ่งอันก็จะมีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งกองนี้ก็จะมียี่สิบห้าใบที่เราตัดนะคะก็ง่ายๆนะผู้หญิงก็ตัดได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบให้คุณผู้ชายตัดแต่ว่าถ้ามีคุณผู้ชายคุณสามีอยู่บ้านก็ให้เขาช่วยเราก็ดีนะคะเราเพื่อนๆนะคะที่สนใจเครื่องตัดกระดาษก็สอบถามเราได้นะคะเป็นแบบกระแทกอันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองหมื่นอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆหมื่นแก่ๆมาก <laughs> ค่ะกว่าที่เราจะใช้แบบกรรไกรแบบนี้แล้วก็ไปตัดเพราะว่าหนังตรงนี้ถลอกหมดเลยแล้วก็มันก็ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะคะใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยว ทักเรามาใต้คลิปก็ได้นะคะเพื่อนๆอ่าแล้วหลังจากที่เราตัดเสร็จนะคะมันก็จะใช้เวลาอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะนั่งตัดให้เสร็จตัดเสร็จแล้วก็จะมาให้ดูวิธีการชุบสีนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ
ทำอะไรอยู่
ตัดกัน เดี๋ยวให้ได้สักสามร้อยก่อนเดี๋ยวถ้าแดดแม่จะได้ชุบ ถึงแค่ก็หยุด ก็ มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้วก็หยุด แข่งกับฝนแข่งกับฝน คนอื่นก็นอนหลับกันแต่ว่าเราตัดกระดาษ อืมแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ไม้นี้ กดกดลงไปโอ้มันแน่น อืม ก็นี่เลยได้แล้ว อ่าสุดท้ายแล้ว นี่เลย ก็วันนี้เราจะทำสามร้อยก่อนเนาะ แต่วันนี้จะ ชุบสียังไม่ได้เพราะว่าฝนตกแล้วมันจะแห้งช้านะคะก็วันนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ